สวัสดีครับ นักดื่มกาแฟทุกท่าน ผู้ที่ชื่นชอบกลิ่นและรสชาติของกาแฟ รวมทั้งผู้ที่ต้องการความสดชื่นจากการดื่มกาแฟทุกท่านนะครับ แต่เอ๊ะทำไมบางทีเราดื่มกาแฟแล้ว แทนที่จะสดชื่นกลับกลายเป็นง่วงนอนก็เป็นไปได้จริงไหมครับ วันนี้เราลองมาแลกเปลี่ยนข้อมูลและหาคำตอบดีๆกันนะครับ พูดถึงกาแฟเราก็หมายถึงคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟ กาแฟเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่ยอดนิยมเลยจริงไหมครับ ยามเช้าเราตื่นมาเราก็จะดื่มกาแฟหรือช่วงบ่ายๆก็ดื่มกาแฟ เพราะกาแฟนั้นช่วยปลุกสมองเราให้ตื่นตัว คลายความเครียดความเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ นอกจากนี้แล้วนะครับ ประโยชน์ก็มีอีกมากมายทีเดียวทำให้คนนิยมดื่มกาแฟกัน ทั้งนี้สรรพคุณทางการแพทย์และทางสุขภาพของกาแฟนั้น เชื่อว่ามาจากคาเฟอีนที่มีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง หัวใจและกล้ามเนื้อ โดยกาแฟสำเร็จรูปทั่วไป หนึ่ง แก้วนะครับ ประกอบด้วยคาเฟอีน แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัม แต่หากเป็นกาแฟชงสดจะมีคาเฟอีน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อแก้ว ส่วนกาแฟที่ผ่านการลดคาเฟอีนนั้นก็ยังคงมีคาเฟอีนประมาณ แปด มิลลิกรัมต่อแก้ว การดื่มชากาแฟและเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทั้งหลาย ตลอดวันดูเหมือนจะเพิ่มความตื่นตัวของร่างกายและสมอง ปลุกความสดชื่นให้สมองปลอดโปร่ง โดยหลายงานวิจัยชี้ว่าการรับคาเฟอีนสามารถช่วยเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าในระหว่างวัน เช่น การศึกษาหนึ่งที่ให้ผู้เข้าร่วมทดลองสุขภาพดีรับคาเฟอีน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม วันละ สอง ครั้ง ตอน เก้าโมงเช้าและบ่ายโมง เป็นเวลานาน สาม วัน ซึ่งก็พบว่าคาเฟอีนช่วยลดความง่วง เพิ่มความตื่นตัว และความจดจ่อในช่วงระหว่างวันได้ดี นอกจากนี้นะครับ กาแฟยังเป็นตัวเลือกของผู้ที่อดนอน หรือนอนไม่เต็มอิ่มในคืนก่อน แล้วยังต้องการความตื่นตัวในวันต่อไป มีการศึกษาประสิทธิภาพของการดื่มกาแฟในชายสุขภาพดีที่อดนอนเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง พบว่าคาเฟอีนช่วยเพิ่มความตื่นตัวและคลายความอ่อนล้าจากการอดนอนได้เป็นอย่างดีไม่เพียงเท่านี้ยังมีการศึกษาพบว่าการผสมคาเฟอีนเข้ากับน้ำตาลเป็นเครื่องดื่มชูกำลังยังน่าจะช่วยเพิ่มความสามารถในการใช้ความคิดและการทำงานของสมองได้มากกว่าการรับกลูโคสหรือคาเฟอีนเพียงอย่างเดียว นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำไมบางคนดื่มกาแฟแล้วรู้สึกหายง่วงกระปรี้กระเปร่าสดชื่นก็อย่างที่เหตุผลที่กล่าวมาแล้วเบื้องต้นนะครับแต่ว่าแน่นอนครับร่างกายแต่ละคนหรือแม้กระทั่งคนคนเดียวกันเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายไปก็อาจจะทำให้การดื่มกาแฟเนี่ยไม่ได้ผลในเรื่องความสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับอาจจะทำให้ง่วงเลยก็ได้ลองมาฟังเหตุผลฝั่งนี้ดูบ้างนะครับปกติแล้วกาแฟจะกระตุ้นให้เกิดความตื่นตัวได้ประมาณสัก สิบห้า ห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับอีกไม่นานต่อจากนั้นคาเฟอีนจะถูกเผาผลาญไป จากนั้นร่างกายจะกลับไปง่วงหรืออ่อนเพลียเหมือนเดิมก็ได้ คนที่ดื่มกาแฟเป็นประจำ ร่างกายจะปรับตัวให้ชินกับปริมาณกาแฟที่ได้รับ เมื่อชินแล้วนะครับ ร่างกายก็จะปล่อยสารอะดีโนซีนเพิ่มขึ้นเพื่อเอาชนะคาเฟอีนที่เราดื่มเข้าไป ทำให้การดื่มกาแฟนั้นไม่ได้ผลเหมือนเดิมแล้วนะครับ จากแทนที่จะตื่นสดชื่นก็กลับเป็นง่วงได้เหมือนกัน แถมระยะเวลาที่ตื่นนั้นก็สั้นลงเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าร่างกายเริ่มดื้อคาเฟอีนนั่นเองครับ อะดีโนซีนคืออะไรล่ะ อะดีโนซีนนะครับ มันก็เป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายเมื่อเราใช้พลังงานไปนะครับ มันก็จะเป็นสารที่สะสมเกิดขึ้นในเซลล์ประสาท พอสะสมมากขึ้นมากขึ้นนะครับ มันจะเตือนร่างกายว่าคุณใช้ร่างกายมากเกินไปแล้ว ต้องพักผ่อนได้แล้ว แต่เมื่อเราทานกาแฟหรือคาเฟอีนเข้าไป ก็จะมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งไม่ให้เกิดการสะสมของอะดีโนซีนในระบบประสาท เราจึงไม่ง่วงนอนนะครับ อย่างที่เล่ามาแล้วนะครับ ร่างกายเป็นระบบอัตโนมัติที่ดีมาก เหนื่อยก็ต้องพัก คนไหนที่ไม่ยอมพัก ร่างกายก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเราควรจะพักผ่อนให้เพียงพอมากกว่าแทนที่จะมาใช้คาเฟอีนกระตุ้นให้เราตื่นนะครับ แต่ถ้าเราอยากดื่มกาแฟเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ของความตื่นตัวในแต่ละวันนั้น เราควรจะดื่มก่อนที่จะเกิดความเมื่อยล้าอ่อนเพลีย เพราะจะได้ทั้งรสชาติความอร่อยหอมหวาน แล้วก็ได้ความสดชื่นจากคาเฟอีนจริงๆนะครับ การที่เรารับคาเฟอีนเข้าไปในร่างกายนั้น ส่วนหนึ่งนะครับ ร่างกายเราก็ต้องขับออก การขับออกอย่างเช่นทางปัสสาวะเราก็จะสูญเสียน้ำไป ในน้ำนั้นก็จะมีแร่ธาตุ มีเกลือแร่ที่เราต้องสูญเสียไป อาจจะมีผลสำหรับบางคนนะครับ เช่นทำให้หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ ความดันลดลง เกิดความเมื่อยล้าได้ หลังจากการดื่มกาแฟนะครับ จากข้อมูลในวันนี้เราจะพบว่าการดื่มกาแฟที่ทำให้ร่างกายสดชื่น ต้องมาควบคู่กับการดื่มในช่วงที่เราสดชื่นเหมือนกันนะครับ ถ้าเราดื่มเพื่อหวังผลว่าจากเมื่อยล้าแล้วให้มาตื่น ก็มันเหมือนกดดันร่างกายให้ทำงานหนักมากขึ้น ต่อไปสุขภาพเราอาจจะไม่ดีในระยะยาวก็ได้นะครับ สำหรับผู้ที่เกิดความเมื่อยล้าอ่อนเพลียในช่วงระหว่างวันหรือในช่วงทำงาน เราลองมาสังเกตตัวเองนะครับ ว่าความเมื่อยล้าเกิดจากเรื่องอะไรได้บ้าง อย่างเช่น สังเกตตัวเองนะครับ ชีวิตประจำวันตอนนี้เรานอนดึกตื่นเช้าเพื่อทำงานในวันรุ่งขึ้น การนอนดึกมาจากเรื่องอะไรนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ มาจากการดูโทรศัพท์มือถือก่อนเข้านอน ในจอโทรศัพท์มือถือมีแสงสีฟ้ากระตุ้นการทำงานของสมองไม่ให้เราหลับ จริงๆแล้วร่างกายเราอยากจะหลับอาจจะสัก สองสาม ทุ่มนะครับ แต่พอเราดูมือถือเราอาจจะไม่ง่วง ห้าหก ทุ่มเราก็ยังไม่ง่วง ไปง่วงเอาอาจจะตีหนึ่งตีสอง ทำให้ตื่นเช้ามามีอาการอ่อนล้าเพลีย แล้วตื่นเช้ามาเราก็คาดหวังว่ากาแฟจะช่วยให้เราสดชื่นนั้น บางทีก็ไม่ได้ผลนะครับ ลองดูนะครับ ก่อนนอนเราอย่าพยายามเล่นมือถือนะครับ จะได้นอนหลับพักผ่อนเป็นชั่วโมงการนอนที่มีคุณภาพตื่นมาสดชื่น แล้วก็มาดื่มกาแฟเพื่อทำให้เราได้สุนทรียภาพในการดื่มกาแฟ ทำให้ร่างกายสดชื่น สมองตื่นตัว ได้อารมณ์ดีแจ่มใสจากการดื่มกาแฟนั้นด้วยนะครับ จากกันวันนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี มีความสุข มีแรงในการทำงานตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ